ค่ะ ก็วันนี้เนาะพอได้ของไอ้เหมือนอ c เซสซอรี่เราเลยเนาะ <laughs> แล้วก็เอาออยเนี่ยเราก็จะมาแบ่งใส่ขวดเล็กๆแบบนี้นะคะนะคะถ้าใส่ขวดไม่ว่าจะเป็น Peppermint Lavender Lemon นะคะอันนี้นะคะ แล้วก็ มี Adaptive ค่ะเราก็แบ่งความจริงถ้ามีสิบ สิบ สิบขวดยิ่งดีนี่มันมีแค่แค่แปดขวดนะคะเราก็เอาอันนี้ค่ะพอพอแบ่งเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่นะคะอย่างอันนี้อ่ะเป็นอะไรฮะตัวแรกเลยอ่ะตัวแรกเลย Peppermint เนาะที่เรานิยมมาก Peppermint เนี่ยคือเป็นตัวตัวชูโรงเนาะ Peppermint นะก็ใส่ไว้นะคะ ใส่ตรงนี้ที่ที่เราได้มานะคะ Peppermint แล้วก็จะเป็น Lavender Lavender นะคะแล้วก็จะเป็นเลมอนนะเลมอน เลมอนเดี๋ยวก่อนนะคะ ใส่ไปนะคะเลมอนและอันนี้ก็จะเป็นตัว อ่ะ Peppermint อยู่ไหนกันอ่ะ Peppermint เลมอน ไม่เป็นไรฮะอยู่ด้วยกันนะคะ บางที <laughs> เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะเราแบ่งจากขวดใหญ่นะขวดใหญ่แล้วเราก็ สามารถมา มาทำตรงนี้นะคะแบ่งจากขวดใหญ่กับกระเป๋าใหญ่มาเนาะมาใส่เป็นกระเป๋าเล็กๆอันนี้สำหรับสมมุติเราไปตลาดเราเป็นพวงแจถือไปเนาะเราเจอใครผู้มุ่งหวังหรืออยากให้เขาดมหรือเจอใครเป็นลมเป็นอะไรหรือมีปัญหาอะไรเราก็ช่วยแก้ปัญหาได้นะคะนี่เราก็ใส่ไว้เลยค่ะใส่ไว้เลยนะแล้วก่อนนะคะขอขอจัดนิดนึงเลมอน นะคะ แล้วก็ใส่ขวดเล็กนะคะ นี่ค่ะนะคะพอเราจัดไว้อย่างนี้ฮะเนี่ยค่ะก็จะเป็นค่ะเนี่ยทุกตัวเลยเราติดข้างบนไว้นี่เป็น ที ที On Guard Deep Blue เนาะแล้วก็ตัว Frankincense นะตัวนี้ตัวตัวเสริมเลยแต่สามัญประจำบ้านเราคืออะไรฮะจะเป็นตัว Peppermint ละเลมอนลาเวนเดอร์แล้วก็ตัว Adaptive ตัวนี้นะช่วยให้เราหายตื่นเต้นอะไรต่างๆนะเนี่ยฮะเนี่ยมันก็จะจัดใส่อย่างเงี้ยนะเนี่ยแล้วก็ปิดนะปิดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยเนี่ยได้ตั้งแปดตัวนะเราถือไปไหนตลาดเลยก็โอเคเลยนะคะแล้วเราก็จะมีชุดนี้ชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะคะชุดใหญ่ตรงนี้ชุดหนึ่งอ่าเราที่ได้ชุดใหญ่มาเราก็มาใส่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ปุ๊บตรงนี้นะคะแล้วก็เมื่อกี้ตัวไหนบ้าง frankincense Copaiba นะคะสมมตินะคะเนี่ยค่ะเราก็จะมีชุดใหญ่แบบนี้หนึ่งชุดนะชุดใหญ่อย่างนี้อันนี้ก็พกพาง่ายเนาะอันนี้ได้รับรางวัลมานะคะก็เป็นอย่างนี้อันหนึ่งอันนี้อันสำหรับหูดีจากใจแล้วก็ยังมีเราก็แบ่งใส่อันอื่นมาอีกเนาะที่สำหรับถ้าถ้าเกิดไปเยอะๆต่างๆแต่อันนี้ก็คือฮะสิบตัวสิบตัวนะสำหรับที่อาจจะไปแล้วต่างๆแต่นี่สำหรับไปซื้อกับข้าวหรือไปไหนต่างๆเนี่ยเราสามารถพกตัวนี้ติดไปได้เลยโห สุดยอดชอบมากๆเลยท่านเนี่ยมันจะเห็นแบบนี้เลยฮะเนี่ยจะบอกตรงนี้เลยตรงยอดเนี่ยแล้วก็เจอไข่เป็นลมหรือเป็นมีปัญหาอะไรก็จับทาช่วยเขาด้วยนะคะ